กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือนก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดรูปกระดิ่งข้างล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อรับความเป็นสิริมงคลความร่ำรวยความโชคดีมีโชคลาภให้กับท่านและคนที่ท่านรักครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับเมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ของชาวลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายนโดยประมาณครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวจุรันตนุเป็นดาวประจำตัวและนับเป็นดาววาสนาของคนราศีสิงห์นะครับ ในเดือนนี้มีการโยกย้ายราศีนะครับช่วงวันที่1ถึง14 ดาววาสนาของคุณนะครับสถิตอยู่ที่เรือนสุภะ ตำแหน่งเป็นอุดแล้วก็ครองเป็นมหาอุดแล้วนะครับต้องบอกว่าวาสนาของคุณเนี่ย จะโดดเด่นเป็นที่สุดแล้วนะครับในรอบปีแล้วก็ใน 12 ราศีเลยนะครับคุณโดดเด่นที่สุดแล้วนะครับวาสนาเนี่ยจะมีความหมายโดยรวมเรื่องของการงานการเงินสุขภาพแล้วก็ ดวงโดยรวมนะครับต้องบอกว่าโดดเด่นเป็นอย่างที่สุดแล้วนะครับช่วงนี้จะริเริ่มหยิบจับอะไรก็ทำได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวความล้มเหลวครับเพราะดาววาสนาเข้มแข็งขนาดนี้ทำกิจงานการใดก็มีแต่สำเร็จนะครับการค้าการขายก็ได้ดีภาพรวมนะครับใครทำงานบริษัทองค์กรมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสขยับขยายตำแหน่งหน้าที่นะครับใครทำการค้าก็ขยับขยายธุรกิจได้นะครับ แล้วก็ในช่วงวันที่ 15 พฤษภาคม ดาววาสนาคุณจะย้ายราศีแล้วนะครับย้ายเข้าสถิตอยู่ที่เรือนกรรมะเรือนการงานนะครับตำแหน่งก็ยังเป็นองค์เกณฑ์ด้วยยังคงเข้มแข็งนะครับ วาสนาก็ยังดีต่อเนื่องนะครับแล้วสถิตที่เรือนกรรมะเนี่ย ก็หมายถึงว่า ได้เกี่ยวข้องกับการงานโดยตรงนะครับหน้าที่การงานคุณจะดีแบบ ก้าวกระโดด กรรมะหมายถึงการงานอาชีพนะครับ ใครประกอบกิจการร้านค้าก็มีโอกาสเห็นช่องทางอาชีพใหม่ๆเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ รายได้ที่ดีก็ส่งผลเรื่องของการขยับขยายธุรกิจได้ด้วยซึ่งเราจะไปขยายต่อที่ดวงการงานอีกครั้งนะครับ ทั้งนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคมครับดาวพระเกตครับดาวแห่งโชคความสำเร็จและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ย้ายราศีเข้ามาสถิต กลุ่มลัคนาคุณด้วยนะครับ โชคความสำเร็จก็หมายถึงเรื่องของภาพรวมนะครับเรื่องของความสำเร็จต่างๆเนี่ยมันจะมีมาโดยง่ายนะครับใครทำการค้าการขายก็เกี่ยวข้องกับการค้าทางไกลด้วยนะครับค้าขายต่างประเทศหรือว่านำเข้าส่งออกนะครับหรือว่าใครทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งการเดินทางช่วงนี้ภาพรวมจะดีนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของโชคความสำเร็จแล้วยังมีโชคลาภแบบฟลุกๆได้ด้วยนะครับ ยาวไปเลยนะครับอีก2เดือนนะครับนับจาก 19 พฤษภาคมครับ ในช่วงนี้ดูที่ดาวพระจันทร์อีกครั้งนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศประกอบ ซึ่งช่วงสำคัญนะครับมีอยู่คือช่วงที่ 4-5 พฤษภาคมครับดาวพระจันทร์สถิตอยู่ที่เรือนศาสตร์ชะนะครับดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยแปลว่าช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับการติดต่อสื่อสารการประสานงานนะครับในการทำงาน การค้าขายหรือว่าการใช้ชีวิตโดยทั่วไปนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ บางทีอาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจนะครับ กับคนรอบข้างนะครับ โดยเฉพาะคนในครอบครัวนะครับ วันที่9ถึง10ครับดาวเจ้าเรือนวินาศอยู่ที่เรือนปุตตะนะครับช่วงนี้ ก็ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ใครมีบุตรหลานบริวารนะครับ เขาอาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณนะครับ หรือว่าใครทำกิจการร้านค้านะครับ ต้องดูแลลูกน้องให้ดีนะครับ มีโอกาสที่จะทำงานไม่ได้ดังใจหรือว่าผิดพลาดทางด้านการทำงานได้นะครับ 13-14 พฤษภาคมครับ ดาวเจ้าเรือนวินาศอยู่ที่เรือนปัตตานิ ก็ชัดเจนนะครับ ใครมีแฟนมีครอบครัวมีคนรักช่วงนี้ ก็ต้องใส่ใจกันให้ดีครับ มีโอกาสที่จะสื่อสารกันไม่เข้าใจนะ แล้วก็ ความเห็นไม่ค่อยตรงกันนะครับ ยังไงก็ถนอมน้ำใจกันไว้นะครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงานครับ ในเดือนนี้มีการโยกย้ายราศีนะครับ ช่วงที่ 1-3 ครับ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณสถิตอยู่ที่เรือนการงานเป็นเกษตราธิบดีครับ แล้วก็เป็นตำแหน่งพิเศษเฉพาะคุณเนี่ยเรียกว่าตำแหน่งอุดมเกณฑ์เกณฑ์อุดมสมบูรณ์นะครับ หน้าที่การงานโดยทั่วไปก็ยังคงดีนะครับ มีความมั่นคง มีความก้าวหน้า ใครทำการค้าการขายต้องบอกว่ารายได้ดีอย่างต่อเนื่องครับ ช่วงนี้ค้าขายดีมีกำไร หยิบจับเงินก้อนแน่นอนนะครับ ส่วนผู้ที่ทำงานประจำช่วงนี้งานคงปกติครับ มีความก้าวหน้า ได้รับความดีความชอบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็หลังจากวันที่ 4 พฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับ ดาวพระศุกร์ครับเจ้าเรือนการงานคุณจะย้ายราศียกเข้าสถิตอยู่ที่เรือนลาภะครับ เรือนลาภผลด้วยนะครับ เป็นตำแหน่งจุลจักรก็ยังให้คุณหย่อนหย่อนแล้วก็เป็นอุดมเกณฑ์เช่นกันนะครับ อุดมสมบูรณ์ครับต้องบอกว่าการงานก็ยังคงดีต่อเนื่องนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานสถิตที่เรือนลาภะเช่นนี้ก็มีเกณฑ์นะครับ เรื่องของผลตอบแทนจากการทำงานที่มากขึ้นเป็นพิเศษ ใครทำงานบริษัทองค์กรก็จะหมายถึงเรื่องของเงินเพิ่มพิเศษนะครับ เงินเดือนก็มีอยู่แล้วนะครับ แต่ได้รับเงินเพิ่มพิเศษเรื่องของกำนันสินน้ำใจของรางวัลก็ได้ครับ หรือบางท่านก็ได้รับความดีความชอบพิเศษนะครับ เรื่องของการขึ้นเงินเดือนพิเศษ การเลื่อนขั้นและก็เลื่อนตำแหน่งได้ด้วยนะครับ ส่วนผู้ที่ทำมาค้าขายเนี่ยมีโอกาสได้รับลาภผลเป็น เรื่องของคำสั่งซื้อใหญ่ๆเนี่ย เป็นออเดอร์ใหญ่ๆจากลูกค้ารายใหญ่หรือลูกค้าประจำทำแล้วได้เงินเป็นกลุ่มเป็นก้อนเช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้ทำเงินรายได้ดีแน่นอนนะครับ ทางนี้เรามาดูดาวที่ประกอบกับเรื่องของการทำงานนะครับ ดาวพระพุธนะครับ ดาวจุลลาภะ ช่วงนี้ก็ยังสถิตอยู่ที่เรือนสุภาของคุณนะครับต้องบอกว่ามีลาภผลแน่นอนนะครับลาภผลสุขสมหวังนะครับลาภผลจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ใคร ทำงานค้าขายเนี่ยจะหมายถึงลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าประจำ ยังคงสนับสนุนอุดหนุนสินค้าและบริการของคุณดีนะครับ ใครทำงานองค์กรบริษัทช่วงนี้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ก่อนนะครับ มีโอกาสได้รับงานพิเศษแล้วก็ทำเงินพิเศษให้กับคุณเช่นเดียวกันนะครับ แต่ทั้งนี้ในช่วงที่ 2-5 พฤษภาคมครับดาวพระพุธเจ้าเรือนลาภะของคุณสถิตเดินถอยหลังนะครับมาสถิตอยู่ที่เรือนมรณะ ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีลาภผลหรือผลตอบแทนพิเศษนะครับเพียงแต่มีเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะเก็บไว้ไม่อยู่นะครับไม่เสียไปในทางใดก็ทางหนึ่งแนะนำว่าถ้าได้รับลาภผลหรือผลตอบแทนพิเศษในช่วงนี้นะครับวันที่ 2-5 เนี่ย เป็นเงินเนี่ยก็แนะนำว่าแบ่งสรรปันส่วนให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องครับใครมีลูกน้องก็แบ่งให้กับลูกน้องนะครับใครทำงานไม่มีลูกน้องแต่มีคู่ครองมีแฟนก็ให้แฟนเก็บไว้นะครับคุณจะเก็บรักษาไว้ได้นะครับหรือว่าแบ่งส่วนหนึ่งครับไว้บริจาคทำบุญครับคุณก็จะเก็บรักษาส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับ ทั้งนี้นะครับคุณมีดาวพระอังคารครับเจ้าเรือนสุภะในช่วงที่ 1-9 ครับสถิตอยู่ที่เรือนลาภะก็ชัดเจนนะครับว่ามีลาภผล ให้กับคุณแน่นอนครับจากการทำงานเนี่ยโดยเฉพาะ จากผู้หลักผู้ใหญ่จากหัวหน้าเจ้านายนะครับใครทำงานบริษัทองค์กร ส่วนผู้ที่ทำมาค้าขายก็มีคำสั่งซื้อใหญ่ๆนะครับจากลูกค้าทางไกลลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าประจำด้วยนะครับแล้วก็วันที่ 10 พฤษภาคม เป็นต้นไปนะครับดาวพระอังคารเจ้าเรือนสุภะจะย้ายราศีนะครับมาสถิตอยู่ที่เรือนวินาศนะครับแต่เป็นตำแหน่งอ่อนแอเป็นนิดเนี่ยแปลว่า ช่วงนี้มันจะเป็นดวงพลิกกลับนะครับนิจพังคะราชาโยกก็แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุนคุณเป็นพิเศษนะครับแต่เป็นการสนับสนุนแบบเบื้องหลังนะครับลับๆใครทำงานบริษัทองค์กรช่วงนี้พยายามเข้าหาหัวหน้าเจ้านายไว้ก่อนนะครับแต่อย่าเพิ่งแสดงตนนะครับพยายาม ขอความปรึกษาขอความร่วมมือนะครับคุณจะได้รับการสนับสนุนหรือว่าการหนุนหลังจากหัวหน้าเจ้านายเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนผู้ที่ทำมาค้าขายถือว่าดวงการงานช่วงนี้โดดเด่นเป็นที่สุดแล้วนะครับ เข้ากับ ลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าประจำได้นะครับเป็นช่วงเวลาดีครับในการมุ่งมั่นขยันทำงานแล้วก็ได้รับการอุดหนุนการช่วยเหลือซื้อสินค้าและบริการจากลูกค้าของคุณเป็นอย่างดีครับ โดยในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้หากชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวงทางด้านการงานควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย17 บาทเลขกำลังของดาวพระพุธครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่แปลว่าการเงิน การหารายได้แล้วก็ทรัพย์สินนะครับในเดือนนี้ก็ยังสถิตอยู่ที่เรือนสุภะนะครับ ดาวเข้มแข็งนะครับเพราะว่าสถิตที่เรือนสุภะหมายถึงความก้าวหน้านะครับการ มียอดขายยอดรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับใครทำมาค้าขายเนี่ยรายได้ก็ยังคงดีต่อเนื่องนะครับใครทำงานประจำงานก้าวหน้าแล้วการเงินก็ดีนะครับมีโอกาสเรื่องของการขึ้นเงินเดือนการเลื่อนตำแหน่งนะครับเงินเดือนก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นแล้วก็หรือว่าเงินเดือนเท่าเดิมแต่มีรายได้พิเศษนะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยในช่วงวันที่ 2-5 พฤษภาคมนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินคุณจะ ย้อนจักรนะครับคือถอยหลังนะครับมาสถิตอยู่ที่เรือนมรณะนะครับแต่เป็นนิด ก็ความหมายก็คือว่าช่วงนี้การเงินอาจจะมีสะดุดติดขัดอยู่บ้างนะครับแต่ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าดาวเสียสถิตที่เรือนเสียครับก็คืออาจจะมีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับรายจ่ายเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันการเดินทางก็ได้นะครับหรือเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ ถ้าใครทำงานนะครับให้ถูกกับอาชีพก็คือคนที่ทำงานเกี่ยวกับสินเชื่อครับหรือว่าการมาปล่อยเงินกู้ในช่วงนี้ทำได้ดีนะครับเพราะว่าลูกหนี้เก่าก็มีโอกาสที่จะ ใช้หนี้คืนนะครับสามารถทวงถามเก็บลูกหนี้ได้นะครับได้เงินคืนครับหรือใครทำมาค้าขายเนี่ย ก็คือการมี รายจ่ายเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับต้นทุนสินค้าและบริการที่คุณกำลังทำอยู่นะครับแต่ดวงโดยรวมเนี่ยทั้งเดือนเนี่ยถือว่าการเงินดีมากนะครับทำมาค้าขายก็รายได้ที่เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ ทางนี้ครับเรามาดูดาวพระศุกร์ครับดาวเกี่ยวกับการจับจ่ายใช้สอยการดูแลสภาพคล่องนะครับเรื่องของกระแสเงินสดครับ ในช่วงต้นเดือนครับวันที่1ถึง3ก็ยังเข้มแข็งนะครับอยู่ที่เรือนกัมมะเป็นเกษตราธิบดีการงาน สัมพันธ์กับการเงินนะครับช่วงนี้คือทำเงินได้ดีนะถ้าทำงานเต็มที่ก็ได้เงินอย่างเต็มที่นะครับใครทำงานด้านการขายสินค้าและบริการครับช่วงนี้การเงินดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ช่วงที่4พฤษภาคมจนถึงสิ้นเดือนครับ มีดาวพระศุกร์นะครับมาอยู่ที่เรือนลาภะนะครับตำแหน่งอุดมเกณฑ์ก็แปลว่าช่วงนี้ การบริหารจัดการทรัพย์สินนะครับเรื่องของดูแลค่าใช้จ่ายควบคุมได้ดีครับ มีรายจ่ายอยู่บ้างเป็นเรื่องปกติเพียงแต่มีรายรับที่ดีแล้วก็ ควบคุมค่าใช้จ่ายได้คุณจะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บนะครับสามารถออมทรัพย์ได้แล้วก็วันหน้าก็เปลี่ยนนะครับเป็นทรัพย์สินที่มั่นคงได้ครับโดยรวมก็ถือว่าดวงการเงินของคุณชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยดีมากนะครับ โดยในเดือนพฤษภาคมหากชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวงทางด้านการเงินควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสายญาติครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย8บาทเลขกำลังของดาวพระอังคารเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงความรัก ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณมีดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่แปลว่าคู่ครองคนรักนะครับ ในเดือนนี้นะครับดาวพระราหูยังคงสถิตอยู่ที่เรือนสุภะนะครับเรือนแห่งความก้าวหน้าเรือนแห่งความสมหวังและก็อิงกับผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นตำแหน่งพิเศษนะครับเรียกว่าเทวีโชคสัมพันธ์ตรีโกณถึงลัคนาด้วยนะครับก็คือชาวลัคนาราศีสิงห์ผู้ที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ความรักดีแน่นอนครับความรักมีความก้าวหน้าก็หมายถึงมีการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยให้ความรักมัน แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วต้องบอกว่าช่วยเหลือกันดีครับเข้าอกเข้าใจกันสนับสนุน ให้กับคุณนะครับเรื่องของการงานการเงินด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ที่ยังโสดนะครับให้ดูที่ดาวพระศุกร์ประกอบอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือในช่วงในเดือนพฤษภาคมเนี่ยดาวพระศุกร์สถิตอยู่ที่เรือนลาภะนะครับเรือนแห่งโชคลาภลาภผลด้วยนะครับตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ผู้ที่ยังโสดเนี่ยคุณจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะเป็นพิเศษครับเสน่ห์ทั้งเรื่องของความรักความใคร่แล้วก็เสน่ห์แบบณเมตตานะครับมีคนนิยมชมชอบมีคนเห็นอกเห็นใจรักใคร่เอ็นดูนะครับช่วงนี้คุณผู้ที่ยังโสดเนี่ยต้องบอกว่าหล่อเลือกได้สวยเลือกได้เลยนะครับมีโอกาสที่พบรักในการทำงานด้วยนะครับจากการทำงานหรือติดต่อประสานงานครับ มีโอกาสที่พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีด้วยนะครับ เพราะว่าตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์นะครับวันหน้าก็มีโอกาสที่จะ ความคิดความเห็นในเรื่องของการเก็บหอมรอมริบสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยค่อนข้างดีนะครับไปด้วยกันได้นะครับทางนี้ก็เปิดใจคุยกันได้นะครับ แล้วก็ปรึกษาญาติผู้ใหญ่ของคุณดูนะครับ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนความรักยังอิงกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นะครับ โดยในเดือนพฤษภาคม หากชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวงทางด้านความรัก ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสายญาติครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย 8 บาท เลขกำลังของดาวพระอังคารครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงโชคลาภชาวลัคนาราศีสิงห์คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวจุลลาภะที่แปลว่าโชคลาภที่ได้รับจากผู้อื่น ในวันที่ 2 พฤษภาคม ดาวพระพุธสถิตอยู่ที่เรือนมรณะครับ ฉะนั้นในช่วงนี้ครับเลขนำโชคของคุณก็คือ เลขเกี่ยวกับวันเกิดปีเกิด เลขอายุของคุณครับ หรือเลขเกี่ยวกับเอกสารการเดินทางของคุณนะครับ และในช่วงวันที่ 6 พฤษภาคมจนถึงสิ้นเดือน ดาวพระพุธย้ายราศีนะครับมาสถิตอยู่ที่เรือนสุภาครับ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคของคุณก็คือ เลขเกี่ยวกับพ่อนะครับ เลขวันเกิดปีเกิดของคุณพ่อ หรือเลขตำแหน่งงาน เลขเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาของคุณนะครับ โดยในเดือนพฤษภาคม หากชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภควรไปกราบสักการะขอพร จากพระพุทธรูปปางสายญาติครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย 8 บาท เลขกำลังของดาวพระอังคารครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญขอบพระคุณครับ